รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้นำเหรียญจปรของหลวงพ่อแดงนะครับ ปี 2513 นะครับ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี้เรียกว่าบล็อกบางหลังขีดนะครับ เหรียญจปรนะครับ จัดสร้างโดยคณะนายทหารและนายตำรวจจปรรุ่น 12 ธันวา 2483 นะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกในการรับราชการมา 30 ปีครับ จำนวนการสร้างประมาณ 60,000 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะตอกโค้ดคำว่าแดง ซึ่งแกะจากลายมือของหลวงพ่อแดงนะครับ ที่ไม่ตอกโค้ดก็มีนะครับ หลวงพ่อแดงท่านปลุกเสกให้ตลอดไตรมาสนะครับ แล้วนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้แบ่งออกเป็น2บล็อกนะครับ มีบล็อกหนากับบล็อกบาง แต่ถ้าข้างหลังนะครับ มีเส้นขีดผ่านยัน ก็จะเรียกว่าหลังขีดอีกนะครับ ถือเป็นบล็อกนิยมนะครับเพื่อนๆ นี่ มาครับ พอทราบประวัติกันคร่าวๆแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่หลักการพิจารณาเก๊แท้เลยนะครับ เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เราต้องแยกก่อนนะครับว่าเป็นบล็อกหนาหรือบล็อกบางนะครับ ถ้าเป็นบล็อกหนานะครับเพื่อนๆ ลำองค์ครับเนี่ยครับลำองค์ของหลวงพ่อแดงท่านนะครับ เนี่ยนะครับ จะนูนออกมาจากพื้นเหรียญนะครับ จะนูนออกมาเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกบางนะครับ จะนูนออกมาไม่มากครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้คือนูนออกมาน้อยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นบล็อกบางนะครับ และบล็อกบางนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะเรียวเล็กกว่าบล็อกหนาครับ นี่ครับ มาเมื่อทราบแล้วนะครับ ว่าเป็นบล็อกบางนะครับ คราวนี้จุดต่อมาครับ ให้เพื่อนๆดูบริเวณพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับ พื้นเหรียญระหว่างตัวหนังสือกับขอบเหรียญนะครับจะมีเสี้ยนเป็นเส้นรัศมีนะครับสาดไปยังขอบครับ นี่ครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆจะเป็นเส้นสาดเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ จุดต่อมานะครับเพื่อนๆ ให้สังเกตครับ เส้นในโค้ดนะครับ จะมีรอยเสี้ยนจะมีเสี้ยนนะครับวิ่งอยู่ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับถ้าไม่เห็นเราพลิกใหม่ นี่อันนี้เห็นละ นี่ครับ พวกนี้เป็นหลักการพิจารณาได้เลยนะครับ นี่ครับจะมีเสี้ยนครับวิ่งอยู่เต็มเลยนะครับ มาครับและจุดต่อไปนะครับ พื้นบริเวณฝั่งซ้ายของหลวงพ่อนะครับขวามือเราครับจะมีเส้นขนแมวนะครับนี่ครับวิ่งอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยลองดูนะครับ ถ้าพลิกกระแสนี้จะเห็นชัดนะครับเนี่ยแต่ถ้าเรามองตรงๆเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องพลิกกระแสหน่อยครับนี่ครับ ถ้าพลิกกระแสก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ ผดเหรียญนะครับตามพื้นเหรียญที่พบเนี่ยครับ เป็นเพราะว่าบล็อกครับใกล้ชำรุดนะครับเนื่องจากมีการปั๊มเหรียญจำนวนมากนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับจะมีผด ขึ้นนะครับ บางเหรียญก็มีบางเหรียญก็ไม่มีนะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อครับ นี่ มาครับครั้งนี้ดูหลังเหรียญนะครับเพื่อนๆ เมื่อพลิกหลังเหรียญมานะครับ ให้สังเกตจุดนี้ก่อนเลยครับ <coughs> บริเวณหูเหรียญครับ จะมีรอยเส้นขั้นหูนะครับ ซึ่งเกิดจากรอยปั๊มของเครื่องปั๊มเหรียญครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ ขอบตั้งเลยนะครับ และจุดต่อมานะครับเพื่อนๆหลังเหรียญครับ จะมีร่องรอยของการกระแทกการตอกโค้ดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ที่ข้างหลังครับจะเป็นตำแหน่งที่ตอกโค้ดว่าแดงนะครับ จะมีรอยกระแทกอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเส้นนี้จะบี้เลยนะครับ เส้นบี้เลยนะครับเนี่ยเพราะเกิดจากแรงกระแทกของโค้ดนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนี่ดู เห็นไหมครับเส้นสายฝนครับวิ่งในนี้เต็มเลย และจุดต่อมานะครับ จะมีนะครับเส้นขีดนะครับพาดยันนะครับยาวลงมาจนชนขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูตำแหน่งนี้ นี่ครับ เส้นนี้จะเล็กและคมเลยนะครับ นี่ครับ ถ้ามีอย่างนี้ถือว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ และจุดต่อมานะครับ เป็นหลักพิจารณาได้ เพื่อนๆสังเกต บริเวณขอบเหรียญครับ จะมีรอยปิ้นของโลหะ ลำไรนะครับเนี่ยครับขึ้นมาครับ เกิดจากแรงของตัวตัดนะครับเครื่องปั๊มครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมานิดๆนี่ครับ เป็นเทคนิคใช้ดูได้นะครับ เนี่ยครับโอ้อันนี้เห็นเลย นี่ครับจะเป็นรอยปิ้นขึ้นมาเล็กครับเพื่อนๆเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ นะครับเดี๋ยวดูตัวตัดกันนะครับ ขอบตัดจะเป็นตัดหยาบนะครับ เนี่ยครับ จะตัดมาแล้วก็ฉีกไปปลายนะเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นความรู้ให้สำหรับเพื่อนๆได้นะครับนำไปเป็นหลักการพิจารณาพระเก๊แท้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบ